เออ เธอไม่อะไร แบด <laughs> ร้องใหม่ร้องดังๆสิเออ
เออ
โอ้ย เหนื่อยเว้ย
ตัวเดียวพอแล้ว
เออนี่ อาการดีขึ้นไหมล่ะ
ดีแล้วพระองค์ท่าน
นี่
อยู่ที่นี่ก็ได้กระถินกระโถนช่วยเอาไว้นะ
โอ้โหกระถิน
พี่ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย
ใช
ว่าเราส่องคนนะช่วยเจ้าเอาไว้เลย
มันเป็นบุญและวาสนาของเราสองคน
โอ้โห นี่พี่
นี่
ได้เวลากินยากินข้าวแล้ว
ใช่
ฉันปรุงยาไว้แล้วไปไปไป
ไม่ได้ไม่ได้
ลิเกเขาเล่นแล้วไม่ต้องลองใหม่แล้วจะลองใหม่ก็มาให้แต่วันสิ
โอ้โห
แต่ยาที่เองปรุงมันใช้ไม่ได้หรอก แม่จะต้องมาคุยทับเสียงฉันเนี้ย
นึกจะขยันก็ขยันนะ
โอ้โธ่
เอาใจยาก
เนี่ย วันนี้มันเป็นวันพิเศษมันก็ต้องปรุงยาสูตรพิเศษ
ยาสูตรพิเศษหมายความว่ายังไงอะ
ใช่ อ้าวยานี้นะถ้าเกิดว่าใครกินแล้วนะ ก็จะมีอารมณ์โชลากเพศเอ๊ะ
เขาปิดใหม่แล้ว
ยังไงจะให้เราพูดไหมเนี่ย
ปิดแล้วมันเปิดเป็นอะ
เขาปิดไมค์แล้ว
เออ
เออ
ปิดไมค์แล้วไม่ได้ยินแล้ว
ไป
ใช่ไหม
เออ
นี่พี่พูดแบบนี้หมายความว่ายังไงเนี่ย
อ้าวก็ยานี้แหละก็พี่จะให้เจ้ากิน เข้า
ไปเลย
ไว้เว้ยหัวหน้าบนแล้ว
เออ
ท่านประธานท่าน
ไป
รีบรีบ
เรียกแล้ว ท่านประธานเจ้าค่ะ
เอา อย่าวางยาพิษคนนะ
ท่านประธาน
เออ
มองนมท่านปะเนี้ย
แม่ตายซะด้วย
ใช่เปล่า ท่านประธาน
ขอบคุณแม่สรนิดนะคะ
อะไรเหี่ยว
อะไรนะ
อะไรเหี่ยว อะไรเหี่ยวฮะ
นมเหี่ยว
แม่
แม่
พ่อมันซ่อนดีเนอะ
เฮ้ยเรียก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 
จ้ะไปรับรางวัลก่อนพ่อหนุ่มน้อย
เอาเป็นรางวัลก่อนรางวัลไปไปไป
เชิญจ้าเชิญจ้า
ไปช่วยแม่ทำมาหากิน
เออ
ไป
เด็ก
ก่อน
ลงไปรับรางวัลจ้าลงไปจ้า
โอ้โห
เออ
ค่อยๆค่อยๆเดินนะจ้าค่อยๆเดินนะจ้าค่อยๆเดิน ครับครับจ้า
ฉันเป็นพี่สาวไปเรียกมุงเรียกแม่
เอ้ย
น้องชายไงน่ะโอ้โหหลังโลงโวยวายน่าดู
ขอบคุณรางวัลจากคุณป้ามะลิด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
เออ
ค่ะขอบคุณรางวัลจากพี่สาวนะคะ
หัวจะปวด
ไปไป
มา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  เออถ้าเดินอย่างนี้เนี่ยไม่ถึง12
ไอ้หนู
13แน่
อย่าไปเดินที่ไหนนะ
ทำไมล่ะ
ก็จะโดนกระทืบไปดูแล้ว
ลูก
จ้าจ้าจับหน่อยจ้าจับหน่อย
ช่วยหน่อย
ขึ้นมา
โอเคจ้า
เออ นึกจะ
เอาเดี๋ยวนี้
อ่ะโนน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 
นี่แฟนคลับมาแล้วไป
อ่ะไปขอบคุณเขาด้วยขอบคุณคุณย่า
ไป รับ
ขอบคุณ
ด้วยครับ
รางวัลก่อนลูก
ครับด้วย
ไปเดินเดินสวยๆไหว้สวยๆ เออ
โอ้โห
เอาไปจะเอาไม้ทำไมครับ
ไปรับรางวัลก่อนเดี๋ยวค่อยเอาไหม
ไปรับรางวัลก่อนลูก
เดี๋ยวค่อยพูดเดี๋ยวค่อยพูด
เดินดูทางด้วย
ขอบคุณครับด้วยว่าสวยๆนะครับ
ไหว้ครับไหว้ ไหว้
แม่บอกให้ไหว้สวยๆแม่ไปเก๊กล่อ
เขาไม่ได้ถ่ายรูปเลยก็ให้รางวัล
ทุจ้าด้วยลูก
จ้าจ้าสวยๆแล้วจ้าจ้าจ้าหล่อๆจ้า
ปกติไม่ยิ้มขนาดนี้
ยิ้มเสน่ห์
ขอบคุณคุณแม่นะ
แน
เอ
คะ
่มันยืนเก๊กล่อมันยืนเก๊กล่อไม่ต้องเล่นละลิเกอะยืนเก๊กล่อละ
อ วันนี้ วันนี้คึกเป็นพิเศษเลย ไอ้หนูไปดูดสีอะไรมาลูก มานี่มานี่
เจ้า
ไม่คึกได้ไงก็บอกรถ5 คันมันรีบแต่งตัวอ้าวอ้าวเลย
กระถินกระโถนขอบใจนะที่เช้าถึงเย็นถึงเรื่องอาหาร
จ้า เจ้าเป็นยังไงบ้าง
ยา อาการดีขึ้น
อาการดีขึ้น
แต่ไอ้รัชดายังไม่ค่อยเท่าไหร่
ยังไม่ค่อยดีเลย
จ้า เดี๋ยวก่อนนะจ๊ะเจ้าจ้า
นะ
วันนี้มันเป็นวันดีจ้ะเจ้าจ้า
วันดี
ไปรับรางวัลก่อน เจ้า
ก็นี่ฉันได้เวลากินยากินข้าวแล้วใช่ไหม
ได้เวลาแล้วจ้ะเจ้าจ้า
งั้นเดี๋ยวฉันกินข้าวก่อนเลย
ก่อนเด้อไม่ได้จ้าไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เจ้าต้องเว้ยยาก่อน
ต้องกินยาก่อน
เว้ยยาก่อน
มันเป็นยาก่อนอาหารใช่ไหม
ยาก่อนอาหารเพื่อว่าเจ้าเว้ยยาปุ๊บ
โอ้โหสี อุ้ย
หิวน้ำอ่ะ
เจ้าจะไม่ได้กินอาหารเจ้าจะกินฉันแล้ว
พระองค์ หิวน้ำขอหน่อย
เฮ้ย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 เดี๋ยว
ต้องให้เจ้ากินรู้ป่ะเนี่ยยาเนี้ยปรุงมาสูตรพิเศษเพราะว่าจะเป็นเมียเจ้าละฉันนี่แหละโอ้โหวาสนา นำพาวันเนี่ยฮะ
ไอ้รัชดามันกินแล้วมันบอกมันหิวน้ำน่ะ
ไอ้อ้วนเออ
คอมันแห้งอ่ะ
มึงไม่รู้จักเด็กมาก่อนเหรอฮะหิวก็กินมาก่อนข้างในนะนะโอเคมา มาลูกมา
เฮ้ย ยังไงน่ะมันเป็นยาฉันเนี่ยกินได้ยังไง
เอา
กินมันฝืดๆคอนะพระองค์ท่านน้ำ
ไม่ทันนะสิ
มันน้ำอะไรเนี่ยฮะ
มัวแต่หันมามองทางนี้มันเด็กหมดเลย
ยายา
โอ้โห
โอ้
จุด
โอ้ย
พี่เดช
พระองค์
สงสัย
เป็นไง
น้ำอะไรอ่ะ
น้ำมันเป็นยาสิ
กินแล้วมัน
มารีบมุมทิพย์แม่พี่สาวเออ
กินน้ำเข้าไปแล้วมันตื่นตัวไงไม่รู้พระองค์ท่าน
ก็ยามันกระทุ้งไข้ใช่ไหมเนี่ย
โอ้โหเฮ้ย
เป็นยังไงมันเป็นยังไงไอ้โน่
มันไม่ธรรมดาแล้วสิ
ไอ้โน่ไอ้โน่
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันทันแล้ว
ไอ้รัชดา
พระองค์
เป็นอะไรเนี่ย
เอาไงดีวะเนี่ย
มันเกิดอารมณ์ยังไงก็ไม่รู้เนี่ย
อารมณ์อะไร
อารมณ์อะไรเนี่ยอารมณ์อะไรเนี่ย
อุ้ยปวดหัวจริงเว้ย
เรียกน้องเททำไมเรียกป้าเทยังไงล่ะ เรียกน้องเทสิคะน้องเท
มันมีอารมณ์เนี่ยพระองค์ท่าน
อารมณ์ยังไงอะ
ไม่รู้สิ
มันรุ่มร้อนหรือไง
เหมือน
ยาสิยา
อยากมีผู้หญิงสักคนหนึ่งอะ
เอ้ย เฮ้ยดูสิเนี่ยดู
ตายแล้ว
ทำอะไรเนี่ยเฮ้ย
เอ้ยไอ้หนู
เออเฮ้ยไอ้รัชดา
มีผู้หญิงให้ลุงสักคนไหม
อะไรเรียม
อ่ะ
เออทะโลโถทิ่มเลย
เออมึงทะโลโททิ่มเนี่ย
บอกไปเลยไปเลย
มันไม่ไหวแล้วเนี่ย
ตั้งสติก่อนตั้งสติก่อนเดี๋ยวจะพาไปรักษาไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวจะพาไปรักษาไอ้หนูไอ้เดี๋ยว
ไม่ไหวแล้ววะ เออ
เฮ้ยอะไรอะอะไร
มันจะมาเข้าในนี้ได้ยังไงเนี่ยฮะนี่มันนมนะทะโลโททิ่มอย่างเงี้ยฮะ
ไอ้นั่น ไปดูที่ไปดูก่อนเป็นอะไรเนี่ย
ฮะเป็นยังไงโอ้ยเดี๋ยวต้องพามันไปรักษาก่อนฮะทำไมครับทำไมครับ
โอ๊ย
ช่วยป้าด้วยเร็วโอ๊ยโอ๊ยไอ้หนูโอ๊ยโอ๊ยไม่ไหวแล้วโอ๊ย
เออ เฮ้ยรัชดา
ไปแล้ว
ตาย
เออโอ้
ดูสิพี่กระโทนบอกแล้วก็ไม่เชื่อ
โอ้โอ้
อย่า
นี่โอ้โห ลูกใครวะเนี่ย โอ้ ไอ้หนู นั่งนั่งนั่งเฉยๆแป๊บนึงก่อนได้ไหมโอเคนะ5
เออ
นาทีอ่ะแท็ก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 เออ5 นาที
เออเจ้า
กฐิน นี่อะไรเนี่ย
ยามันกระทุงไข่จ้า
แล้วกระทุ้งไข้เลยแล้วทำไมเป็นแบบนี้อ่ะ
โอ้ดูสิ
เออ เอางั้นเอาไปหาที่ดูที่ทำอะไรกันดูที่ดูไปดูที่ไปดูก่อน
ไม่ดูโอเค
ไปดูนั่งนั่งเฉยๆนะ
นั่งเฉยๆไม่ต้องพูด
นี่นี่นี่ เดี๋ยวพี่จะจีบผู้หญิงคนนี้อยู่เฉยๆนะ โอเคป่ะ แล้วเป็นต้นทางโอเค นี่เดี๋ยวฟันให้ยับเลยโอเคไหม ฟันเลยใช่ไหม เฮ้ยฟัน
แกล้งแม่
เออโอเค
เดี๋ยวเจ้า
ฉันปวดหัวมากเลย
แค่ข้างล่างเลยฉันก็ปวดหัวไม่ไหว
พรุ่งนี้เออฮะ พรุ่งนี้หยุดวันได้ไหมหยุดวันได้ นี่นี่เออ
จ้า เดี๋ยว
ฮะ
เจ้า
จ้ะ อะไรฮะเออรอนั่งไป5 ทีเงี้ยก่อนนั่งก่อนนะ
นั่งเฉยๆไม่ต้องพูดนะ
5 ทีตีตีตีมือ5 ทีนั่นโอเค
ขออภัยนะคะ
นี่
จ้า
เขาไปกันแล้วปล่อยเขา
เจ้า
นะกระถิน ที่มีความจริงจะบอกความในใจของฉันวันแรกที่พบกระถินเนี่ย
แม่เดี๋ยวมันออกมา
อะไรออกมา
นี่มาเอาเขาไปทีเถอะ
อ๋อรถนี่รถอยู่นู่นรถอยู่นู่น5 คันเลยเห็นไหมรถไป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 รถเออไปรถเออไปรถก่อนเออ
จ้า
บายบาย
ไปเก็บก่อน
เออโอ้โห มีอีกสัก5 คนเอาไหมเรา